ชาดกจันทกินรีพื้นสีกรมท่า ความเป็นมาของลายผ้าผืนนี้มาจากชาดกเรื่องจันทกินรี ที่เล่าเรื่องราวของความรักระหว่างกินนรและนางกินรี ซึ่งจันทกินรีนี้พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้เมื่อครั้งเสด็จโปรดพระญาติณกรุงกบิลพัส ทรงประทานวโรกาส ให้พระนางยโสธราเข้าเฝ้า และทรงเล่าว่า ในอดีตชาตินั้นพระองค์ทรงเสวยพระชาติเป็นกินนร พระนางยโสธราเป็นนางกินรี เพื่อคลายความเศร้าโศกของพระนาง เช้าวันหนึ่งกินรีและกินนรสองสามีภรรยา พากันออกเที่ยวไปในป่า และในขณะเดียวกันท้าวพรหมทัตกษัตริย์กรุงพาราณสี พาเหล่าข้าราชบริพารออกมาล่าสัตว์ เมื่อครั้งพระองค์ทรงเห็นนางกินรีเข้าเกิดหลงรัก แต่ติดกองสามี ที่เป็นกินนรมาด้วย พระองค์จึงแผลงศรไปฆ่ากินนรผู้เป็นสามีจนตาย เพื่อหวังได้นางกินรี แต่นางกินรีเศร้าโศกจนสลบไป ท้าวพรหมทัตจึงช่วยบริบาลจนนางฟื้นคืนสติ แต่นางไม่ใยดีกลับบินหนีไปอยู่บนยอดไม้ ท้าวพรหมทัตหมดหนทางจึงเสด็จกลับพระนคร ร้อนถึงเทวดาเมื่อเห็นนางกินรีเศร้าโศกไม่รู้วาย จึงมาช่วยแก้ไขจนกินนรฟื้นคืนชีวิต ในการนำลวดลายมาใช้นั้น ได้นำลวดลายจากตู้ลายรดน้ำบางส่วนมาต่อลายขึ้นใหม่ โดยอาศัยเค้าโครงจากชาดกแปลงเป็นลายพุ่มข้าวบิณฑ์ รูปกินนรจับกิ่งไม้ ดอกไม้มอบให้นางกินรี ซึ่งอยู่ในรูปของก้านแย่ง ออกลายหน้าท้าวพรหมทัต ส่วนลายกรวยเชิง ลายสังเวียน เขียนขึ้นมาใหม่หมด โดยกำหนดกฎเกณฑ์ตามกระบวนการของการทำผ้าลายอย่าง ลายสังเวียนและลายหน้ากระดานก็เป็นรูปกินนร อยู่ในท่ารำ ขอขอบคุณนายแบบและนางแบบ และท่านที่ติดตามชมมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม